3548ครับ รายการนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีปี 2533นะครับผลิตเพียง100เหรียญนะครับ อยู่ในคลัง60เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่8ที่ถูกบันทึกไว้นะครับ ครับผม ครับอยู่ในปกหนังสือด้วยนะครับ รายการนี้มีผู้ฝากประมูลด้วยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 450,000 บาทครับ 400,000 กับ 50,000 บาทครับ 450,000 นะครับ 460,000 ครับ 470,000 480,000 490,000 500,000 502,000 504,000 506,000 508,000 600,000 602,000 604,000 606,000 608,000 700,000 702,000ครับอยู่ตรงนี้นะครับ 720,000 บาทครับ 704,000 706,000 708,000 800,000 802,000 804,000ครับ 804,000ยังอยู่ขวามือของผมนะครับ ท่านใดให้ 800,000 กับ 60,000 6 806,000ครับ 806,000ชน 880,000รับนะครับขอบคุณครับ 880,000 บาทที่ขวามือของผมนะครับ 900,000 ครับ 900,000 ครับ 900,000 อยู่ทางด้านหลังโซนนั่งนะครับ 902,000 ครับ 902,000 อยู่ทางขวามือของผมนะครับ ท่านใดให้ 900,000 กับ 40,000 ไหมครับ 904,000 ครับ 906,000 ครับ 908,000 ครับด้านหลัง1 ล้านครับ 1,050,000 ครับ 1,100,000 ไหมครับ ท่านใดให้1 ล้านกับ 100,000 บาทไหมครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับนะครับ 1,050,000 บาทครั้งที่1นะครับ 1,050,000 บาทครั้งที่2นะครับ 1,050,000 บาท 1,100,000 ครับยกมาด้านหลังนะครับ ท่านใดให้ 1,100,000 กับ 50,000 ไหมครับ 1,150,000 กลับมาท่านเดิมนะครับ 1,200,000 ไหมครับ 1,200,000 บาทไหมครับ ถ้าไม่มีผมขายที่ ขออนุญาตนับนะครับ 1,150,000 บาทนะครับครั้งที่1นะครับ 1,150,000 บาทครั้งที่2นะครับ 1,150,000 บาท ครั้งที่3นะครับ